เป็นคนออกมาพูดยอมรับเองและคอคนให้สัมภาษณ์เองว่ารับผิดในข้อหานี้ครับอ่อ่าเพราะว่าเมื่อสาปีที่แล้วจำได้ไหมเมื่อสาปีที่แล้วตอนที่แถลงข่าวคุณศิระออกมาพูดรับรับรับเองว่าตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่าคุณกะติกรับสารภาพรับสารภาพรับสารภาพคือรับสารภาพเรื่องนี้อ่าเรื่องนี้อ่าเรื่องของการทำลายพยานหลักฐานเนี่ยซอนเลนอะไรเนี่ยครับอ่าส่วนศาลจะตัดสินลงโทษยังไงอะไรยังไงอันนี้เป็นดุนพินิจของศาลอีกข้อหนึ่งก็คือทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้าอันนี้เขาก็ยอมรับอ่า เพราะฉะนั้นสองข้อหานี้กติอยู่ที่ศาลจะตัดสินว่ายังไงครับแต่ข้อหารู้สึกว่าสิ่งที่สิ่งตระกูลน่ะมันเป็นข้อหาชิบชิบอะหลชายเล็กน้อยมากนึกออกป่ะอ่าทีนี้จ๊อบครับอ่าจ๊อบก็โดนข้อหาเดียวกับกับกติกเลยสามอันเลยเหรอสามอันเหมือนกันเหมือนกันอใช่สามอันเหมือนกันก็หลักการเดียวกันครับข้อหาประมาทยกฟ้องครับแต่อีกสองข้อหาเนี่ยส่วนข้อหาซ่อนเล้นพยานทำลายพยานหลักฐานเนี่ยก็ต้องรอดูสืบ ข้อเท็จจริงแต่คิดว่าน่าจะเพราะว่าอะไรครับเพราะการทิ้งสิ่งต่ปะตะกูลลงแม่น้ําการเอาแก้วอ,อะไรลงแม่ทิ้งไ,งไปแ้มันก็คือการทำานายหลักฐานเหมือนกันอ่าถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ใชถูกต้องไหมอ่าแต่ศาลจะลงโทษยังไงอะไรยังไงอันนี้อีกเรื่องนึงครับส่วนคุณพรีมคุณครับอ่าคนเนี้ก็คือให้การช่วยเหลือให้คําแนะนําอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ารอดเท่ากับทั้งหมดเนี่ยทั้งสี่ท่านเนี่ยรอดหมด เท่าที่เราคิดเท่าที่เราคำนวณที่เฉยนะครับรอบคราวนี้เนี่ยถ้าถ้าโดยทั่วไปประชาชนพอได้ยินอะไรแบบนี้มาได้ยินคำตอบแบบนี้หรืออะไรแบบเนี้ยไม่พอใจอย่างแน่นอนนะครับกับคำตอบเอ่อกับสิ่งที่เป็นแบบนี้พี่คิดว่ามันจะมีผลบวกอะไรกับคดีของแตงโมอ,อีกบ้างต้องถามว่าคดีไหนส่งผลอะไรกับคดีของโมบ้างส่งผลบวกบ้างไหมหรือว่าคือคือถามว่าส่งผลบวกมากไหมคือเราต้องอก,กหมายถึงว่า บวกองมหมาถึงในแง่ดีที่จะส่งเสริมให้คดีของโมได้คืบหน้าต่ออะไรอย่างเงี้ยครับพี่บวกอ่าอันเนี้ยถามว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ครับผลจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่ในคดีรักเนี่ยไม่ได้ส่งผลกับคดีที่ดีนไอทําไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยแยกก่อนก่อนนะไม่ผลอะไรเลยไม่ว่าจะออกมาเป็นลบเป็นบวกเป็นอะไรก็ไม่ส่งผลกับที่ดีนไอทาเพราะเราต้องเข้าใจว่าดีนไอทําเนี่ยคือการสืบสวนการสืบสวนว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีของน้องตังโมหรือไม่ ไปการเจาะจงถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐถูกต้องและมีใครร่วมสนับสนุนหรือไม่มีใครร่วมกระทําความผิดหรือไม่อ่าเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้สมมตินะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ตกเรือไม่มีอยู่จริงไม่มีจุดจริงแต่ตํารวจเป็นบิดเบือนแล้วใครล่ะที่ช่วยตารวจบิดเบือนในเรื่องนี้ทั้งรัดกันต่อโอออ้โออ่าถามว่าตารวจจะจะบิดเบือนเองได้ไหม ไม่ได้ถ้าไม่มีใครถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทําเพื่อใครอ่ามันก็ต้องมีการร่วมกันทั้งหมดใช่หรือคนที่สนับสนุนทั้งหมดครับอ่าถูกต้องไหมอันนี้ก่อนอเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สบสามไม่มีผลกับทางคดีแต่วันที่ยี่สบสามเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดไปว่าผู้พิพากษาถ้าผลออกมาอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าถ้าจัอ่าถ้าจะเป็นแบบนั้น นะก็อาจาจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นป่ะผู้พิพากษาซื้อได้ผู้พิพากษาบุกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่เกี่ยวนะครับอย่าไปอย่าไปนี่ผู้พิพากษาแต่ให้ดูสำนวนว่าผู้พิพากษาท่านวินิจฉัยอ,อย่างไรและสรุปคืออะไรเพราะอะไรครับเพราะผู้พิพากษาวินิจฉัยตามหลักฐานที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาญาเขาวินิจฉัยตามนั้นเขาจะวินิจฉัยนอกเหนือจากนั้นไม่ได้ครับสมมุตินะครับหลักฐานทั้งหมด สมมตินะครับผมยกตัวอย่างเช่นหลักฐานทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจทาไปอายการทําไปเนี่ยสารเห็นแล้วเฮ้ยมีการฆาตกรรมสมมตินะอันนี้ผมยกตัวอย่างเอะสารเห็นแล้วดูตามหลักฐานทั้งหมดมีการฆาตกรรมแต่ถามว่าสารตัดสินเรื่องฆาตกรรมได้ไหมอืมไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะเขาฟ้องว่าประมาทหรือไม่ประมาทเป็นอุบัติเหตุถูกต้องครับเขาฟ้องว่าประมาทหรือไม่ประมาทแต่ถ้าหลักฐานทั้งหมดมันเป็นหลักฐานว่ามีการฆาตกรรมอืม เขาก็ยกฟ้องเพราะมันไม่เกิดอุบัติเหตุแต่เขาจะไปวินิจฉัยหรือตัดสินว่าเป็นฆาตกรรมไม่ได้อ่านึกออกป่ะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่วันที่ยีิบสามที่ออกมามันไม่ใช่คดีฆาตกรรมมันคือคดีอุบัติเหตุเขาฟ้องข้อหาอุบัติเหตุแต่ศาลเห็นหลักฐานทั้งหมดดูหลักฐานทั้งหมดแล้วว่ามันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นศาลก็ไม่สามารถ พิภากษาว่าเป็นฆาตกรรมได้เพราะศาลต้องพิภากษาในคําฟ้องก็คือฟ้องว่าประมาทประมาทอันนั้นแล้วใจแล้วแล้วถ้าเอาแล้วสมมติถ้ามันมีหลักฐานใหม่เข้ามาสมมตินะฮะมีหลักฐานใหม่เขา้ายืน่นโอเคไอ้เรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องความประมาทอะไรพวกนี้โอเคมันโอเคอาจจะยกฟ้องไปแต่แล้วกิดมันมีหลักฐานใหม่อะไรอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวยข้องหรือมีข้อมูลอะไรเข้ามาใหม่เนี่ยทั้งศาลท่านเนี่ยจะสามารถตัดสินได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นฆาตกรรมหรือเป็นอะไรแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันครับเพราะคดีนี้ฟ้องประมาทไงย้ำคดีนี้ฟ้องประมาทฟ้องใหม่ได้ไหมฟ้องใหม่ได้ไหมฟ้องใหม่เนี่ยถามว่าฟ้องใหม่ได้ไหมในข้อหาไหนอ่าฟ้องใหม่ในข้อหาไหน,หนก็เมื่อเราเราเมื่อเรามีข้อมูลใหม่หลักฐานใหม่อะไรใหม่ก็ยื่นฟ้องใหม่ในเรื่องของอ,อ่เหตุที่อาจจะเป็นเรื่องอ่าแตงโมงไม่ได้ตกน้ําอ่าเรื่องบาดแผลเรื่องอะไรแบบนี้ของโมงอะไรแบบเนี้ยครับโดยใช้ใใที่นายทอยู่นี่ไง อ่าอ่าก็ยื่นใหม่ได้ไหมก็เป็นคดีพิเศษก็เป็นคดีใหม่ไงครับอ๋อโอเคที่ดีไอท์ทำนี่คือคดีใหม่ครับเข้าใจใช่ถูกต้องไหมครับอาจจะมีอาจจะมีคดีฆาตกรรมออมพางอาซอนเลนอ่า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 นึ้ออกป่ะครับเข้าใจครับอืมอ่าสารมีสิทธิชี้ว่ามีพิรุธในคดีหลักแล้วสั่งเรื่องเพื่อหารักฐานใหม่ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะเขาฟ้องประมาทครับอืม เขาฟ้องประมาทเพราะอย่างนั้นสาลตัดสินได้แค่ประมาทหรือไม่ประมาทครับอ,นนอันนี้เฉพาะในวันที่ยี่ิบามนะครับทุกคนวันที่ยี่บสาครับครับผมอันนี้เฉพาะอ<ม>ันนี้เราคุยแค่จะ่สิบสามไม่ต้องสนใจเพราะมันเป็นคดีประมาทหรือไม่หรือไม่ประมาทเพราะบางคน<ด>ประชาชนอะฟังมันอาจจะยังไม่เข้าใจนะตรงนี้ก็เลยออกมาชี้แจงผมทราบอยู่แล้วแหละว่าคําตอบอาจจะเป็นประมาณแบบแบบนี้แบบนี้ทุกคนก็อาจจะแบบตบหน้าขาฉาดเลยว่าโอ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้รู้สึกขัดใจตรงที่ว่าสารท่านอาจจะตัดสินอะไรแบบนี้บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจในเรื่องของคําตอบว่าอ้าว สุดท้ายก็ทําอะไรพลพวกนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าก็ถามว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับคดีคออกมาเป็นแบบนั้นตามที่จริงๆตามนั้นจริงๆครับแล้วสมมุตินะครับสารมีเห็นแล้วก็มีการดูข้อมูลหลักฐานแล้วว่าสงสัยว่าอาจจะมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้ประมาทถูกว่ามีการฆาตกรรมเกิดอันนั้นแหละเป็นผลดีกับดีเอไอที่ดีเอไอเอาตรงเนี้ยไปทําต่อเฮ้ยหนึ่งเจ้าหน้าที่ทําไมฟ้องประมาทบิดเบือนไหมอ่าบิดเบือนทั้งทั้งที่ว่าหลักฐานทั้งหมด มันสามารถฟ้องไปฆาตการได้ทำไมคุณฟ้องประมาทสมมตินะครับอันนี้ยกตัวอย่างสมมติสมมติสมมติเราพูดแค่เราแค่เอา้าพูดสมมติกันเฉยครับสมมติว่าสารเห็นว่ามีการม,มีมีหลักฐานในการคตราตกรรมแต่ทำไมเจ้าหน้าที่ฟ้องประมาทอ,อ่าอ่นึกออกป่ะเข้าใจนึกออกพี่อ่าเพราะฉะนั้นก็คือถุงผมถึงได้บอกว่าวันนี้มันมีความพยายามของทนายบางคนพยายามเชื่อมโยงสิ่งที่ดีไอทำกับสิ่งนี้เนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันและมันก็พยายามโยงว่าดีเอสไอกำลังทําคดีเกี่ยวกับฆาตกรรมมันก็ถามว่าตรงไหนฆาตกรรมผมก็ต้องบอกว่าดีเอสไอเขาไม่ได้ทําคดีฆาตกรรมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมแต่ทําเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐถูกต้องและมีใครร่วมขบวนการบ้างก็หรือย้อนหลังกลับไปมีใครสนับสนุนบ้างย้อนหลังกลับไปอีกถูกต้องครับเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับฆาตกรรมครับไม่เกี่ยวกับคดีวันที่ยี่สิบสามจะผลผลจะออกมาเป็นไงไม่เกี่ยวกันเลย อย่าลืมนะวันที่ยี่สิบสามจบจบนะศาลจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่สมมติศาลตัดสินยกฟ้องครับก็คุณแม่จะอุทธรหรือไม่อุทธรก็เป็นเรื่องของคุณแม่อืมเป็นเรื่องของคุณแม่ถูกต้องไหมเมื่อศาลตัดสินสมมติว่าศาลตัดสินยกฟ้องคุณแม่จะอุทธรหรือไม่อุทธรก็อยู่ที่คุณแม่อืจําได้ไหมที่ปอศาลเนี่ยตัดสินลงโทษไปแล้วครับอ่าวันสุดท้ายคุณแม่ไม่ไม่อุทธรและมีเงินสี่แสนเข้ามาเกี่ยวข้องจาได้ไหม อ่าจำได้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 อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าสารสมมติยกฟ้องไปทั้งหมดนะครับก็อาจจะมีสี่แสนเท้าไาเพื่อเพื่อแม่คุณแม่อุทธรหรือเปล่าจะได้คดีจะจบไปอ่าเหมือนปิดปากไปเลยคุณแม่ไม่ต้องอุทธรหรอกเดี๋ยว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 จัดการตรงนี้ให้ดีกว่าคุณแม่เนาะอย่างจบไปหรือเปล่าอันนี้เราเราเราไม่รู้นะเพราะว่าเราคาดเดาเอาเฉยเฉยอ่าเดาเอาเฉยเฉยนะเพราะว่าอุทธรเนี่ยอยู่ที่คุณแม่หรือหรือหรืออีกคนหนึ่งก็คืออายการครับ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณแม่ไม่อุทธร์แล้วทำหนังสือเหมือนเดิมทำหนังสือเมื่อสามปีที่แล้วที่คุณแม่ยืนยันว่าไม่มีการอุทธร์ไม่มีการติดใจเอาฟาร์มอันนี้ก็ไปยื่นให้อายการว่าคุณแม่ไม่ได้ติดใจเอาฟาร์มเพื่อให้อายการไว่อุทธร์ก็คดีคคคคนี้ก็จะจบอ่าเข้าใจทุกอย่างก็จะจบแบบอันนี้เลยอ่าจบแต่คดีที่ดีใจไม่จบไม่จบเข้าใจครับต่ออ่าคดีที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องคุณกระติกคุแซนที่สอสอนนนทบุรีสอเรื่องรูปภาพอ่าไม่จบไปต่อ เพราะมันคนละคดีกันเพราะอุบัติเหตุจบไปแล้วประมาทจบไปแล้วถูกต้องครับแล้วถ้าเกิดคุณแม่ยื่นอุทธรณ์เนี่ยคุณแม่ก็จะยื่นอุทธรณ์ในเรื่องเดิมเหรอก็คือเรื่องประมาทนี่หรอที่ถูกต้องครับก็ต้องยื่นเรื่องเดิมครับไปยื่นอย่างอื่นไม่ได้ครับต้องอ๋อเข้าใจก็คุณแม่ไม่ต้องยื่นหรอกก็จบอ่าเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่คุณชัยวัตรฟ้องคุณแซนจะยื่นเกี่ยวกับพิษภานี้อันนี้ก็เดินต่อไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันแยกแยกแยกแลกคุณหมอคนสวย คุณอัิยะฟ้องคุณแซนในข้อหาประมาทที่ศาลพระประแดงก็เดินต่อไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันแยกหมดเลยใช่คุณมนตรีฟ้องคุณหมอคนสวยก็เดินหน้าต่อครับคุณเอกบ้านสร้างฟ้องคุณหมอคนสวยก็เดินหน้าต่ออไม่เกี่ยวกันกับคดีทย่ที่23ไม่ใช่วัวนที่2ี่าพิพากษามาแล้วจบทุกอย่างไม่ใช่ครับคนละอย่างกันเลยครับเออเรื่องรูปภาพอีกเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับผอกยังไม่จบแค่นั้นอืมอ่าแล้วผมก็ต้องบอกว่าที่บอกว่าหลังวันที่23บเนี่ยเดี๋ยวมีการฟ้องกันฉ่ำอันนี้ผมยอมรับ ยังไงครับพี่เอกผมยอมรับว่ามีการฟ้องกันฉ่บหนึ่งคนบนเรืออาจจะฟ้องกับทีมทีมค้นหาความจริงในข้อหาประมาทก็ต้องไปดูว่าเขาประมาทตรงไหนไอ้หมิ่นประมาทตรงไหนในว่าอ๋อเขาหาหมิ่นประมาทอ่ะคนบนเรือหรือเจ้าหน้าที่ก็ต้องฟ้องกับทีมค้นหาความจริงหมิ่นประมาทครับเขาก็ต้องไปหาช่องทางว่าหมิ่นประมาทยังไงหมิ่นประมาทยังไงอ่าอ่าอ่าในเมื่อเขาจบคดีตรงนี้ละผมเมดว่าเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้ประมาทแล้วนะ S 1> <S 1> <S <S เขาไม่ได้ประมาททุกอย่างสารตัดสินมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็เอากลับเลยดีกว่า <S <S เขาตีกลับไปเพราฉะหมิ่นประมาทในเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยนะเอ่อมาเกล่าวหาฉันว่าฉันทําอย่างกันอย่างนี้เอาเ,อเขหนูเ<ต>ข้าใจแต่คําถามคือมีใครไปกล่าวหาเขาหรือเปล่าก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาประมาทซะหน่อยยังไม่ได้บอกว่าเขาฆาตกรรมหรืออะไรเลยถูกต้องไหมเราไม่เราไม่กล่าวหาเราไม่ได้บอกว่าเขาฆาตกรรมหรืออะไรเลยไม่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 เราแค่บอกว่าเราไม่เชื่อเฉยๆว่าว่าแตงโมไม่ได้ไปดูอุบัติเหตุเราไม่เชื่อแคถูกต้องไง เขาหนูก็แค่พูดแล้วก็เราแค่มีทฤษฎีความน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามมาทีหลังก็ที่ไม่ตามสิ่งที่เราคิดว่าไอ้โมไม่น่าจะไปฉี่ท้ายเรือโมไม่น่าจะตกเรือแบบนั้นอะไรแบบนั้นนึกประมาณนี้เราแค่พูดประมาณนี้อันนี้มันเขาเรียกเป็นการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในวิเคราะห์ความน่าจะเป็นใช่ความน่าจะเป็นเป็นสิทธิของเราที่เราสามารถทําได้แต่เราไม่ได้ประมาทกับเราไม่ได้ไปนี่ว่าเขาในถูกต้องไหมอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราให้เขาฟ้องแล้วเข้าไปอยู่ในสำนวนของพวกนี้เข้าไปในสำ มีคนบอกว่าให้เขาฟ้องไปในเรื่องของปิดประมาทจะได้เข้าไปอยู่ในสำนวนอย,อย่าเอ็ดเนียอย่าเอ็ดไปเดี๋ยโอเครู้เรื่องอ่าโอเคอ่า <c oughs> เข้าใจละเข้าใจเอาก็ปล่อยเขาฟ้องไปอ่าหนะครับอันที่สองก็คือหลังจากที่อย่าลืมนะครับว่าดีเอ็นไอทำคดีอะไรครับทําคดีอะไรก็คดีว่าเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐถูกต <ไป S 1> ้องไหมหลังจากวันที่ยี่สิบสามแล้วดีเอ็นไอสามารถขอสำนวน ขอคัดสำเนาของสำนวนทั้งหมดมาดูได้ครับมันก็จะเห็นว่าข้างในนั้นมีความผิดปกติอะไรบ้างมีช่องโหว่อะไรอยู่แล้วเจ้าหน้าที่รัฐให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างต้องใช้่วยงานของรัฐในการฟ้องสองคุณอัจฉริยะจะใช้ฟ้องทีมงานทีมงานค้นหาความจริงฟ้องเองในภาคประชาชนเออครับเหนือป่ะมันจะมีบางบางอย่างบางบางเหตุการณ์ต้องให้เจ้าต้องหน้าที่รัฐเป็นคนฟ้องอแต่บางอย่างเนี่ยภาคประชาชนฟ้องเองได้ ได้ออ,อันนี้ฉับป่าป่ะอืมเด็ดกว่าเด็ดกว่าอ่าถูกปะ่ะครับรับป่าป่ะครับครับใช่ใช่อืมอย่างนี้เข้าใจแล้วครับแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นภัยกระซิบนะไม่ยืนยันข้อที่จริงจำคดีของคุณหมอคนสวยกับคุณอาชญา ale, ได้ไหมได้ครับจำได้ครับพี่อ่าแล้วก็คุณมนตรีฟ้องคุณหมอคนสวย ที่ทีแรกคุณบอกคุณสวยฟ้องสามคนถูกต้องไหมครับครับใช่ฟ้องคุณมนตีฟ้องเอกเอกบ้านสร้างครับที่องคนเอออ่เอกบ้านสร้างฟ้องฟ้องผิดคนครับใช่อ่านะบังแจ๊คบอกว่าพวกเราจะถูกฟ้องด้วยหรือเปล่าอุ้ยกลัวจังเลยนะเสร็จแล้วก็คือคุณมนตรีเองเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็อ่าเอกบาสร้างี่ฟ้องฟ้องผิดตัวคุณเอกบาสร้างฟ้องกลับครับส่วนคุณมนตรีเนี่ยอายการสั่งไม่ฟ้อง จบไปแล้วจบไปแล้วปิดไปแล้วอืมตอนนี้เขามีการเจราจารเหมือนกับว่าทางฝ่ายนูน้นทางฝ่ายคุณหมอคนสวยน่ยมาเจราจากับคุณหมอธวัชชัยเอ้ยไม่ใช่คุณหมอธวัชชัยคุณอัดพี่อเ <มา S 1> ชีให้มันจบๆกันไปเดี๋ยวเขาจะถอนฟ้องคุณอัจฉริยะแล้วให้คุณอัจฉริยะถอนฟ้องสองคนนั้นอให้ให้สองคนนั้นอะถอนฟ้องคุณหมอครับรู้ป่าว่าเขาบอกว่าไงเขาว่าไงพี่จริงจริงมึงฟ้องมาคุณไม่สนเพราะอะไรครับเพราะคุณหมอคนสวยฟ้องคุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะใช้อำนาจศาลในการเรียกเอกสารในการต่อสู้คดีทั้งหมดว่าคุณอัจฉริยะไม่ได้มีนประมาทคุณหมอขนสวยประเด็นไหนบ้าง hmm. เข้ากับหลักฐานของคุณหมอขนสวยจะโดนศาลเรียกมาพิจารณาทั้งหมด hmm. ว่าคุณอัจฉริยะไม่ได้ประมาท <มา S 1> ไม่ได้ไม่ไม่มีนประมาณเหมือนกับที่ยี่สิบเอ็ดตำรวจโดนคุณอัจฉริยะเรียกเอกสารหลักฐานต่างๆแล้วมาพิสูจน์ว่าไม่มีการตกเรือคนบนเรือจากที่ตำรวจบอกมีหกคนมันมีแค่ห้าคน อ่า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 หลักการเดียวกันครับเหมือนกันถ้าพวกเราโดนฟ้องหมิ่นประมาทสมมติผมโดนฟ้องหมิ่นประมาทเขาฟ้องหมิ่นประมาทในประเด็นไหนในประเด็นที่เราพูดทั้งหมดกูก็ียกหลักฐานทั้งหมดเข้าเข้าศาลเหมือนกันสู้ว่ากูไม่ได้หมิ่นประมาทอ่าเราสู้ไปให้ชีแจงไปเลยว่าเจตนาเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราม่ได้องหมแต่หลักฐานทั้งหมดที่มึงปกปิดเอาไว้หลักฐานทั้งหมดที่มึงนี่มึงต้องเอาออกมาก็เลือกมาสิก็มามาพูดมาสิก็เอาอธิบายมาสิอ่าแจ้งมาเข้าใจ เข้าใจละอืมแบบนี้นี่เองดูเรื่องรู้เรื่องไหมดูเรื่องจะชัดเจนหน่อยหนูว่าเออเพราะว่าหนูอา่าเพราะว่าหนูคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าหนูว่าจะว่าจะ,ว,าจะว่าจะทักไปถามพี่เอกลานไหมก็พี่นี่แหละเพราะว่าอา่าหนูวันสุกหนูไปคนดังนั่งเคลียร์นะวันสุกเขาเชิญหนูไปคนดังนั่งเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของนี่แหละที่ว่าจะตัดสินอา่ากลุ่มสี่คนนี้สี่ท่านทั้งหลายนี่ครับผมนะ อ่าสี่กุมารเนี่ยเขจะไปออกไปไปให้สารตัดสินใครว่างกูหนึงเลยเออไปก็เลยก็นี่ครับก็มาก็เลยนั่งคิดอยู่กูจะไปพูดอะไรวะนี่ก็เลยโอเคเลยปรึกษาพี่ดีกว่าก็ก็คือง่ายๆคือให้เขาถามมาแล้วก็ตอบตามฟวามเห็นเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราอะครับแค่นั้นเองแต่ย้ําเลยบอกว่าคดีวันที่ยี่บสามไม่เกี่ยวกับคดีอื่นๆ ไม่เกี่ยวแล้วนี่ตรงนี้หนูเข้าใจแล้วโอเคหนูเข้าใจ,จแจมแจง้งแล้วโอเคขอบคุณมากมากเลยอ่าไม่เกี่ยวกันเพร<อ>า<น>ะว่าตอนเนี้ยมันมีความพยายามโยงนะครับโดยนักกฎหมายบางคนเนี่ยว่าคดีเนี้ยเกี่ยวกันมีการตั้งคําถามว่าดีเอสไออ่ะนะครับทํามาตั้งสามเดือนแล้วไหนลวหลักฐานฆาตกรรมอ่าหนูเข้าใจที่จะรื้อคดีได้ไหนละจัาหวัดพนมโเขาจะตัดสินแล้วได้ประโยชน์อะไรอืมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกับคนนี้เป็นนักกฎหมายแ,แารราท้ๆแต่กําลังบิดเบือนข้อมูลหรือเปล่ากําลัง เขาแค่กําลังอยากจะเห็นหลักฐานอะไรก็ไม่รู้หนูเห็นเพราะทุกคนอะ่ะคนที่ไม่เชื่อนะครับในเรื่องของทีมค้นหาค้นหาความจริงเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องถามอยู่ตลอดเวลาว่าไหนล่ะหลักฐานไหนล่ะอย่างนั้นไหนล่ะว่าอย่างนี้ไหนว่ามีหลักฐานเด็ดท้าทายพี่อัดบ้างท้าทายอาจารย์ปานเทพมากท้าทายพี่เอกลาชบางหลายอย่างไปหมดเลยก็คําเดียวเลยก็คือไหนล่ะไหนไหนอยู่นั่นแหละแล้วคําถามคือแล้วต้องเอามาโชว์ให้ให้พวกเขาดูหรือเอาไว้โชว์ที่ศาล S <S> ก็จะให้ดูในสารนี่เราไม่ต้องกมามันวมึงดูทําไมเออวันที่ไอ้ไอ้อะไรภาพเวลายี่สิบจุดห้าหกไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันไม่ต้องมานั่งอะไรเห็นป่ะตอนนี้คุณเดกรักไม่สนใจเพราะอะไรอยู่ในขบวนการแล้วรอ<ช>รอพิสูจน์กันในสารเ<ช>พราะอะไรครับ<ช>ตอนนี้สมมุติว่าสมมุติตอนนี้นะครับสมมุติออกมาครับดีไอออกมาแถลงข่าวเลยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหนึ่งสองสามสี่แถลงข่าวเลยเต็มเลยแถลงข่าวมาว่าภาพนี้เป็นภาพตดต่อจริงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าฝั่งลุนจะเชื่อไหม เขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีถูกต้องไหมเขาก็ไม่เชื่อเขาก็จะบอกว่าก็จะถ่ายเองกับมืออ่าถูกต้องไหมฉันถ่ายเองกับมือนะ Dsi พวกเดียวกันพวกเดียวกับอัจฉยะไอสถาบันต่างๆมันก็รับเดือนยังหุนเห็นป่ะข้ออ้างเพราะฉะนั้นแบบนี้ไม่ต้องออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวออกไปพิสูจน์ในศาลแล้วอะไรเป็นเดิมพันหรือเปล่าไม่เอาเงินเดิมพันไม่เอาไม่เอาเออเดิมพันเอาคุกไปเดิมพันเอาตตดเอาใช่เอาเอาแบบนี้ดีกว่าดีกว่านะครับ แล้วเรื่องของดีไซน์จะรับเป็นคดีพิเศษเมื่อไหร่ทุกไปเห็นเขาบอกว่าเดือนพฤษภาแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ว่าจะรับเป็นคดีพิเศษไม่มีทางเปเดือนพฤษภาฟังธงขยับไปอีกเหรอไม่ได้ขยับเลยมันไม่มีเดือนที่พฤษภามามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใครเป็นคนบอกเดือนพฤษภาหนูเคยได้ยินมาว่ามันจะมีคนเอ่อตั้งแต่ตอนที่เริ่มอ๋อไม่ตั้งแต่วันที่ทอดองตก,ตกเรืออที่ว่าอันนี้นะครับที่ท,ที่ที่ใช้คืนโซน่าอะไรอะ่ะ แตตอนนั้นนะที่หนูไปเจอพวกพี่เอกกะล่าครั้งแรกนะแล้วทางดีเอสไอนักข่าวก็ถามว่าจะรับเป็นคดีพิเศษเขาบอกว่าอาจจะประมาณเดือนพฤษภาคมอาจจะได้รับเป็นคดีพิเศษในเรื่องของคดีของแตงโมทุกคนก็เลยรอลุ้นว่าจะได้เป็นคดีพิเศษเดือนพฤษภาคนี้หรือเปล่าอะไรอ่าอ,อันนี้ยก็คือเป็นเป็นคำถามที่ดีเอสไอให้สัมภาษณ์เราลองฟังการให้สัมภาษณ์ดีๆของดีไออันดับแรก d ี i รับเป็นเลขส0บสวนวันที่2ี่สิมกราคมสองหปดใช่หรือไม่ครับหลังจากนั้นดีอไอบอกขอเวลาหกเดือนอื เขาอกหกเดือนลองนับหกหกเดือนคืออะไรหกเดือนก็น่าจะมิถุนาไหมกุมภาอันนับเป็นกุมภามีนาเมษามิถุนากรกฎาคมเดือนเจ็ดนี่คือหกเดือนของนี่๋อเดือนอนี่คือหดนของี่ไแต่ทำไมผมถึงก็อกว่าเป็นไปไม่ได้เดือนพฤษภาอย่าลืมวันที่ยี่สิบสามพฤษภาศาลจะพึ่งตัดสินเมื่อศาลตัดสินแล้วอย่างน้อยต้องใช้เวลาประมาณเจ็ดวันฝ่าจะคัด สำนวนของสำเน,นา่ทีมาได้หลังจากนั้นเมื่อได้สำนวนมาทั้งหมดอยา่าลืมว่าสำนวนคดีนี้เยอะมากดีไอก็ต้องมาทาการตรวจสอบทั้งหมดว่ามีการบิดเบือนตรงไหนหรือเปล่ามีการสร้างข้อมูลเท็จตรงไหนหรือเปล่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จอะไรหรือเปล่าเพื่อเอาประกอบในการขอเป็นคดีพิเศษอืมกคิดว่าเดือนพฤษภาทันไหมไม่ทันมิทุนายังไม่แน่ใจเลยว่าจะทันหรือไม่ทันเพราะนี่ปลายเดือนแล้วนะจะปลายเดือนแล้วนะก็วันที่ ถูกป้ะวันที่ถูกเหล่าที่สามแล้วนับอีกเจ็ดวันก็ปลายเดือนพอดีก็นับนนนนก็สิ้นเดือนพอดีก็สิ้นเดือนพอดีก็เป็นเป็นบามิถุนาอ่าสิ้นเดือนเพิ่งจะได้เอกสารมาอ่าอ่าแล้วต้องทําการตรวจสอบอีกนะครับว่ามีอ่าข้างในนั้นอ่ะมีการกระทําความผิดหรือเปล่ามีการดิดเบือนหรือเปล่า เพื่อจะอะไรครับอย่าลืมนะครับการขอเป็นคดีพิเศษเราต้องทำความเข้าใจก่อนไม่ใช่ว่าจู่ๆให้เป็นคดีแบบนี้เราขอเป็นคดีพิเศษเลยไม่ได้มันต้องเอาหลักฐานในการรวบรวมทั้งหมดว่าที่ไปสืบมาน่ะมันมีการกระทำความผิดตรงไหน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 เข้าบัญชีแนบท้ายหรือไม่ถ้าเข้าบัญชีแนบท้ายก็ให้อธิบดีเดชไอเซ็นได้เลยถ้าเข้าบัญชีได้แต่ถ้าไม่เข้าบัญชีแนบท้ายแล้วอยากให้เป็นคดีพิเศษก็ต้องส่งกอพให้กอพพิจารณาโดยพิจารณาตามเอกสารหลักฐานที่ส่งไปอ่าเพราะฉะนั้นพฤษภาไม่ไปทางทันและผมก็ไม่่เคยพพูวาาฤษภ ก็ใจละอ่าและผมเชื่อว่าที่ช่องผมทุกคนเนี่ยที่มาฟังผมตั้งแต่ต้นเขาก็รู้ว่าไม่ใช่พฤษภาอืมเพราะมันเปนไปไม่ได้พฤษภามาที่ยี่สามตัดสินแล้วต้องรองสำนวนนี้โอ้โหมันต้องใช้ระยะเวลาในการไอ้นี่ทั้งหมดแต่คําถามคือมันจะเร็วมันจะเร็วกว่าอย่างอื่นเหตุผลเพราะอะไรบ้างเพราะว่าวันเนี้ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าดีเอสไอเนี่ยกำลังสืบสวนสืบสืบสวนสอบสวนว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมหรือเปล่าครับซึ่งตอนเนี้ยเขามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่ามีการเกิดอะไรขึ้นเช่นหลัักกฐฐาาานนขขอองง GPS หลล้มูต่ เพียงแค่เอามาเทียบดูว่าไอ้หลักฐานทางนิติว <OF S 2> ิทยาศาสตร์เน <000. S 2> ี公公่ยตรงกับในํำนวนไหมเช่นเวลา22.34.10ตำรวจบอกว่าตรงเนี้ยมันตรงหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บอกไม่ได้ตกแล้วไปดูหลักฐาน GPS อีกไม่ตง